Hi สวัสดีครับผมวันนี้มิกกี้เสกรถสวยนะครับมาที่เดิมนะครับแต่วันนี้บรรยากาศจะอาจจะแน่นไปนิดนึงนะครับสำหรับวันนี้นะครับเรื่องของการติดฟิล์มใสกันรอยนะครับวันนี้ของที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือหน้ารถของผมก็คือในส่วนของ BMW Series 530e หลังจากที่ทำการเคลือบแก้วนะในส่วนของ Alpha Graphene ไปเรียบร้อยแล้วเราพามาที่ร้านเดิมครับ Lucky Speed ที่เดิมนะฮะที่นี่นะครับกับอตอนนี้จะบอกว่ารถของเราเนี่ยอยู่ในมุมนี้เพราะว่าเข้าร้านไม่ได้นะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับติดฟิล์มใสกันรอยนะครับ จะต้องจองคิวกันนิดนึงคันนี้ก็เหมือนเดิมครับจองคิวกันมาแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้คิวก็ยังคงแน่นอยู่ครับก็ยังมีทำงานมาถึงนอกร้านเลยทีเดียวครับนะแต่ผมวันนี้โชคดีมากได้มีโอกาสพามาดูอีกหนึ่งคันเป็นซีรีส์ห้าเหมือนกันแต่ว่าทำอยู่ข้างในแต่เป็นสีดำแต่ว่าคันนั้นเป็นโปรแกรมทำเต็มคันอาจจะได้พาไปดูเล็กน้อยนะครับนะ นี่นะครับพามาดูครับ นี่คันแรกโผล่มาก็จะเจอคาราโดซูเปอร์เล็กเจล่านะครับ แล้วก็อันนี้มาติดสติ๊กเกอร์ส่วนคันนี้พามาดูคันนี้นะครับนี่ติดฟิล์มใสกันรอยเต็มคันนะครับสำหรับสีดำนะฮะ นี่ครับอืมกำลังติดตั้งกันอยู่เลยนะฮะนี่ครับ ซีรีส์ห้าเช่นกันนะครับติดเหมือนไม่ติดแต่ก่อนติดก็จะเห็นว่าติดอย่างนี้นะครับแต่ว่าหลังติดแล้วเนี่ยก็จะสวยงามมองไม่เห็นเลยว่าติดนะครับก็ในส่วนของคันสีขาวเนี่ยเราจะติดครึ่งคันหน้ารวมหูกระจกเสา A เสา B นะครับเสา C น้อยๆอีกอันหนึ่งนะฮะแล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะครับฝากระโปรงหน้า แก้มซ้ายขวากันชนหน้าไฟหน้านะครับก็ทั้งหมดนี้นะครับสวยงามแน่นอน นะครับ ก็ใครที่จะเข้ามาทำการ ติดฟิล์มใสกันรอยนะครับต้องจองกันนิดนึงนะฮะอย่างที่เห็นนะครับทุกๆงานนะครับใส่ใจหมดนะฮะแล้วก็ในส่วนของที่จอดรถเนี่ยจะบอกว่าที่เข้ามาไม่ได้เนี่ยหรือว่าต้องติดคิวเนี่ยก็เพราะว่าเราจะต้องมีที่จอดรถไว้ให้ลูกค้าได้ทุกคันเพื่อความปลอดภัยนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการเช่นกันสำหรับซีรีส์ห้าคันนี้ได้คิวแล้วแน่นอนถ้าเหยียบเส้นร้านเข้ามาแล้วได้คิวทำแน่ๆครับโอเคครับสวัสดีครับ